โอเค
เอายัง
เก่าแล้ว
เอา
เหลืออีก37นาที
มันขึ้นเวลา
ขึ้นครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเบาเสียงก่อน เดี๋ยวก็เป็นลบไฟอื่น จังว่า
วัตสังขาลายลาบยศสัทธา
ไม่เขาสวดให้เราไว้บ้า สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ไง เบาเพลงแอดร้องกันเองดังเหมือนเดิม
มาที่แคมป์
เบาทำเพี้ยอะไร
2010ครับ
ครับผม
ช่วง
ช่วงอะไรครับ
ความรู้คู่มีด
ครับผม
ตอน
ตอน
เตือนสติกันอีกครั้ง
ครับ
ครับผม เรื่องราวมันมาจากว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ เราเป็นคนเสพข่าว ดูข่าวฟังข่าวอ่านหนังสือพิมพ์อะไรนู่นนี่นั่น
ว่างครับ
มันก็มีข่าวที่สะเทือนใจ
ครับ
พวกเรานะสะเทือนใจตัวผมนะสองข่าวเลย
ครับ
ข่าวแรกมาจากจักรยาน
อืม
ที่มีอส เอาจักรยานขึ้นไปจอดชั้นสองแล้วมีปลัดเข้าไปเตือนเรื่องจอดรถเอ้ยทำไมไม่เอาไปจอดข้างล่างนู่นนี่นั่น
อ่า อะไรสักอย่าง อืม อ่า
สุดท้ายจบอสเอาปืนมายิงปลัดตายห่าเลย
ไม่รู้ละ
ไม่รู้ล่ะ
อ่ากำลังจะบอกว่า
ข่าวมา กำลังอีกข่าวหนึ่งมา
ครับ
ตำรวจ
อ่า
มีการประเมินลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ
ประเมินไอ้นี่ไม่ดี
อ่า
ไอ้นี่เดินมาถามเฮ้ยพี่ไม่ประเมินผมงี้วะ
ไม่โอเค
ยิงเปี้ยงตาย
<laughs> อ่า
นอกเรื่องก่อนว่า
ครับ
ผมไม่รู้นะคนที่ได้รับอภิสิทธิ์ ในการพกอาวุธอย่างถูกต้อง
อ่า
นะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยกันเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นอะไรกลุ่มคนเนี้ยเหล่านี้
อ่า
เขาจะมี2 ขวดนะ2 ขวด
ครับ
เขาจะมีทดสอบสมรรถภาพร่างกายกันทุกปี
ก็เรื่องปกติ อืม
ไม่แน่ใจว่าเขามีการทดสอบสมรรถภาพจิตใจอยู่หรือเปล่านะว่าจิตใจคุณสามารถควบคุมอาวุธได้หรือเปล่า
อืม อืม
นะครับมันก็เลยมาเป็นคลิปในวันนี้ว่ามาเตือนสติเพื่อนๆนะครับ
ครับ
กลุ่มคนที่พกมีดใช้มีด
ครับ
เล่นมีดกันอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างพวกเราพวกเพื่อนๆเรานี่แหละ
ครับ
นะครับเราย้ำมาเสมอว่าขอให้มันเดินกันเยอะๆจังวันนี้ ขอให้เอาใจคุมมีดนะ
ครับผม
เราเอามีดมาใช้อรรถประโยชน์ของมัน
ครับ
นะครับเอามาตัดเอามาเฉือนเอามาปาดเอามาแกะนู่นนี่นั่น
อ่า
แต่อย่าเอามีดไปกลางนะเฮ้ย
อย่าเอามีดไปรับน้อง
อย่าเอามีดไปรับน้อง
<laughs>
อย่าเอามีดไปรับน้องนะครับอย่าเอามีดไปรับน้อง
ครับ
มีสติมากๆในการใช้มีดนะครับ
ครับ
ต่อให้มีดคุณเป็น limited edition ขนาดไหน
ครับ
มีดลิ่มหลักเป็นหมื่นหลักเป็นแสนยังไงก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าคุณแทงคนตายขึ้นมาเมื่อไหร่โดนขังคุกเท่ากับคัตเตอร์อะไร25
เดือดร้อน
บาทเลยครับ
ครับผม
โดนขังคุกเท่ากันเลยนะครับอนาคตชีวิตคุณ จะ
คุ้มไหมเออ
เอามาเสี่ยงกับมีดแค่นี้เหรอ
คุ้มไหม
นะครับพวกผมเจอมาเยอะ ของเต็มตัวเลย
ครับ
ครับผมกินเหล้าเมาแล้วไง
วิ่งครับผม
ครับผมพี่ครับผมขอโทษครับ ครับจบนะครับพี่ผมกลับบ้านแล้วครับพี่
<laughs> วิ่งครับ รับประกันวิ่งตามก็ไม่ทันหรอก
นะครับคิดเยอะๆนะครับคิดเยอะๆพักนี้ข่าวคราวที่เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างขาดสติ
หายใจลึกๆนึกถึง
หายใจลึกๆนะครับ ขับรถ
พ่อแม่
ใครปาดหน้าด่ามันเลยครับ
เออ ทำยังไงครับ
ขึ้นกระจกเปิดเพลงให้ดังและด่าแม่มันในลั่นในรถเลยครับ
<laughs>
จัดมามันขับรถเฮียอะไรวะสัตว์ไอ้อย่าให้กูเจอเลยเฮีย
ได้เต็มที่เลย
แต่อยู่ในรถเรา
ครับ
แต่อยู่ในรถเราอย่าลงไปดวลกัน
ครับ
นะครับฝากกันไว้ใช้สติใช้ใจคุมมีดนะครับใช้ใจคุมมีดเอามาใช้อรรถประโยชน์ฝากเตือนด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราจริงๆ MultiCamp 2010สวัสดีครับ